สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เรามาขนอิฐนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหาของการที่เราสั่งถังรองมาเกิน ว่าเราจะหาวิธีไหนเพื่อจะทำให้ถังรอง
ทำ มีประโยชน์
มีประโยชน์อ่ะตามตามไปเลยค่ะ ไป
ไปเอาเลยครับ
ปัญหาของการสั่งของเกินมีมีกันอยู่แล้วนะคะทุกคน นี่
นี่
นี่ค่ะ อันนี้เราสั่งถังรองมาเกินอยู่สองใบนะคะ เราก็เลยนำถังรองเนี้ย
มาถึงสวนเลย
มาแต่งสวนเลย นี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดมีประโยชน์ท่านใดก็สามารถนำไปใช้ได้นะ นี่เราจะแต่งเป็นเป็นยังไงนะพี่ดิษ
อันนี้เราจะทำเป็นบ่อบาดาลครับ จำลอง
บ่อบาดาลในสวนใช่ไหม
ใช่ใช่จำลอง
ไอเดียง่ายๆค่ะ ก็ทำให้สวนบ้านเราสวยได้ ก่อสร้างไปนะคะ หน้างานก็ก่อสร้างไปแล้วก็ เอ่อทำไปเรื่อยๆค่ะ อันไหนแต่งกันได้ก็แต่งกันไปก่อน ของเหลือก็เอามาใช้ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะได้บ่อบาดาล <laughs> ใช่ไหมคะ ตรงนี้เดี๋ยวไว้ปลูกต้นไม้ นี่สวยๆเลยค่ะ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เป็นไอเดียของคนที่รักสวน รักต้นไม้เหมือนกับเรานะคะ อันนี้แต่งไปโดยรอบๆเลยนะ อันนี้ถ้าแบบว่า ก็คือแต่งขึ้นจากด้านพื้นด้านล่างนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ